ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุมาตราเจเอกสารหมายความว่ากระดาษหรือวัตถุอื่นใดซึ่งได้ทำให้ปรากฏความหมายด้วยตัวอักษรตัวเลขผังหรือแผนแบบอย่างอื่นโดยจะเป็นวิธีพิมพ์ถ่ายภาพหรือวิธีอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้นมาตราหนึ่งอนุมาตรา8เอกสารราชการหมายความว่าเอกสารซึ่งเจ้าพนักงานได้ทำขึ้นหรือรับรองในหน้าที่และ ให้ใหมายความรวมถึงสำเนาเอกสารนั้นๆที่เจ้าพนักง,งานได้รับรองในหน้าที่ด้วยมาตราหนึ่งอนุมาตรา9เอกสารสิทธิ์หมายความว่าเอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระง,งับซึ่งสิทธิ์มาตราหนึ่งอนุมาตรา12คุมขังหมายความว่าคุมตัวควบคุมขังกักขังหรือจำคุกมาตราหนึ่งอนุมาตรา14บัตรอิเล็กทรอนิกส์หมายความว่ากอไก เอกสารหรือวัตถุอื่นใดไม่ว่าจะมีรูปลักษณะใดที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิใช้ซึ่งจะระบุชื่อหรือไม่ก็ตามโดยบันทึกข้อมูลหรือรหัสไว้ด้วยการประยุกต์ใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือวิธีอื่นใดในลักษณะคล้ายกันซึ่งรวมถึงการประยุกต์ใช้วิธีการทางแสงหรือวิธีการทางแม่เหล็กให้ปรากฏความหมายด้วยตัวอักษรตัวเลขรหัสหมายเลขบัตร หรือสัญ,ญลักษณ์อื่นใดทั้งที่สามารถมองเห็นและมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าขอไข่ข้อมูลรหัสหมายเลขบัญชีหมายเลขชุดทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือทางตัวเลขใดๆที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้โดยมิได้มีการออกเอกสารหรือวัตถุอื่นใดให้แต่มีวิธีการใช้ในทำนองเดียวกับกอไก่หรือข้อควายสิ่งอื่นใดที่ใช้ประกอบกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระบุตัวบุคคลผู้เป็นเจ้าของมาตรา1นึอนุมาตรา16เจ้าพนักงานหมายความว่าบุคคลซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักงานหรือได้รับแต่งตั้งตามกฎหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการไม่ว่าเป็นประจำหรือครั้งคราวและไม่ว่าจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่มาตราสวรรคหนึ่งผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจากักรต้องรับโทษตามกฎหมาย มาตราสีวรสองการกระทําความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยไม่ว่าจะอยู่นาที่ใดให้ถือว่ากระทําความผิดในราชนาจักรมาตราหวรหนึ่งความผิดใดที่การกระทําแม้แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทําในราชนาจักรก็ดีผลแห่งการกระทําเกิดในราชนาจักรโดยผู้กระทําประสงค์ให้ผลนั้นเกิดในราชนาจักหรือโดยลักษณะแห่งการกระทําผลที่เกิดขึ้นนั้นควรเกิดในราชนาจักรหรือย่อมจะเล็งเห็นได้ว่า ผลนั้นจะเกิดในราชนาจักรก็ดีให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทําในราชนาจักรมาตรา5วรสองในกรณีการตระเตรียมการหรือพยายามกระทําการใดซึ่งกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดแม้การกระทํานั้นจะได้กระทํานอกราชนาจักรถ้าหากการกระทํานั้นจะได้กระทําตลอดไปจนถึงขั้นความผิดสําเร็จผลจะเกิดขึ้นในราชนาจักรให้ถือว่าการตระเตรียมการหรือพยายามกระทําความผิดนั้นได้กระทําในราชนาจักรมาตรา6ก ความผิดใดที่ได้กระทําในราชนาจักรหรือที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่าได้กระทําในราชนาจักรแม้การกระทําของผู้เป็นตัวการด้วยกันของผู้สนับสนุนหรือของผู้ใช้ให้กระทําความผิดนั้นจะได้กระทํานอกราชนาจักรก็ให้ถือว่าตัวการผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้ให้กระทําได้กระทําในราชนาจักรมาตราเจผู้ใดกระทําความผิดดังระบุไว้ต่อไปนี้นอกราชนาจักรจะต้องรับโทษในราชนาจักรคือ1 ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชนาจักรตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา107ถึงมาตรา129 1ทับความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา135มาทับมาตรา135มาทับมาตรา135ทับและมาตรา135ทับความผิดเกี่ยวกับการปลอมและการแปลงตามที่บัญญตัต uh ิไว้ในมาตรา240ถึงมาตรา249มาตรา254มาตรา256มาตรา257และมาตรา266 อนุมาตรา3และอนุมาตรา42ทวิความผิดเกี่ยวกับเพศตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา282และมาตรา283 3. ความผิดฐานชิงทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา3 3 9และความผิดฐานปล้นทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา3-40ซึ่งได้กระทำในทะเลหลวงมาตรา8ผู้ใดกระทำความผิดนอกราชนาจักรและกไก่ ผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทยและรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้นหรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษหรือขอไข่ผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนต่างด้าวและรัฐบาลไทยหรือคนไทยเป็นผู้เสียหายและผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดดังระบุไว้ต่อไปนี้จะต้องรับโทษภายในราชอาณาจักรคือ 1. ความผิดเกี่ยวกับการเก่ะให้เกิดพยานตรายต่อประชาชนตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา2 1 7มาตรา2 1 8มาตรา221ถึงมาตรา2 2 3ทั้งนี้เว้นแต่กรณีเกี่ยวกับมาตรา2 2 0วรรคแรกและมาตรา2 2 4มาตรา2 2 6มาตรา2 2 8ถึงมาตรา232มาตรา237และมาตรา233ถึงมาตรา236ทั้งนี้เฉพาะเมื่อเป็นกรณีต้องระวังโทษตามมาตรา238 2 ความผิดเกี่ยวกับเอกสารตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา264มาตรา265มาตรา266อนุมาตรา1และอนุมาตรา2มาตรา268ทั้งนี้เว้นแต่กรณีเกี่ยวกับมาตรา267และมาตรา269 2ทับความผิดเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา269ทับถึงมาตรา269ทับทับความผิดเกี่ยวกับหนังสือเดินทางตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา269ทับถึงมาตรา269ทับ 3. ความผิดเกี่ยวกับเพศตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา276มาตรา280และมาตรา285ทั้งนี้เฉพาะที่เกี่ยวกับมาตรา276 4. ความผิดต่อชีวิตตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา288ถึงมาตรา290 5. ความผิดต่อร่างกายตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา295ถึงมาตรา298 6ความผิดฐานทอดทิ้งเด็กคนป่วยเจ็บหรือคนชราตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา306ถึงมาตรา308 7. ความผิดต่อเสรีภาพตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา3 0 9มาตรา310มาตรา312ถึงมาตรา315และมาตรา3 1 7ถึงมาตรา320 8. ความผิดฐานลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา334ถึงมาตรา336 9ความผิดฐานการโชคริดเอาทรัพย์ชิงทรัพย์และปล้นทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา337ถึงมาตรา340 10บ ความผิดฐานช่อโกงตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา341ถึงมาตรา3 4 4มาตรา346และมาตรา347 11ความผิดฐานยักยอกตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา352ถึงมาตรา354 12. ความผิดฐานรับของโจรตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา3 5 7 13ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามที่บัญญต 4, 6, 7, ัติไว้ในมาต 4, ามรตา,า358 35ถึงมาตรา3 6 0มาตรา9 เจ้าพนักงานของรัฐบาลไทยกระทำความผิดตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา147ถึงมาตรา166และมาตรา200ถึงมาตรา205นอกราชนาจักรจะต้องรับโทษในราชนาจักรมาตรา10วรรคหนึ่งผู้ใดกระทำการนอกราชนาจักรซึ่งเป็นความผิดตามมาตราต่างๆที่ระบุไว้ในมาตรา7อนุมาตรา2และอนุมาตรา3มาตรา8และมาตรา9ห้ามมิให้ลงโทษผู้นั้นในราชนาจักรเพราะการกระทำนั้นอีกถ้า1 ได้มีคำพิพากษาของศาลในต่างประเทศอันถึงที่สุดให้ปล่อยตัวผู้นั้นหรือ 2. ศาลในต่างประเทศพิพากษาให้ลงโทษและผู้นั้นได้พ้นโทษแล้วมาตราสิบวรรคสองถ้าผู้ต้องคัพิพากษาได้รับโทษสําหรับการกระทํานั้นตามคำพิพากษาของศาลในต่างประเทศมาแล้วแต่ยังไม่พ้นโทษศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกําหนดไว้สําหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้หรือจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ ทางนี้โดยคำหนึงถึงโทษที่ผู้นั้นได้รับมาแล้วมาตรา18วรรคหนึ่งโทษสำหรับลงแก่ผู้กระทําความผิดมีดังนี้ 1. ประหารชีวิต 2. จํจำคุก 3. กักขัง 4. ปรับ 5. รีบทรัพย์สินมาตรา18วรรคสองโทษประหารชีวิตและโทษจำคุกตลอดชีวิตมิให้นำมาใช้บังคับแก่ผู้กระทำความผิดในขณะที่มีอายุต่ำกว่า18ปี มาตรา18วรรคสาในกรณีผู้ซึ่งกระทำความผิดในขณะที่มีอายุต่ตำกว่า18ปีได้กระทำความผิดที่มีระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตให้ถือว่าระวางโทษดังกล่าวได้เปลี่ยนเป็นระวางโทษจำคุก50ปีมาตรา21วรรคหนึ่งในการคำนวณระยะเวลาจำคุกให้นับวันเริ่มจำคุกรวมคำนวณเข้าด้วย และให้นับเป็น1วันเต็มโดยไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนชั่วโมงมาตรา21วรกสองถ้าระยะเวลาที่คำนวณนั้นกำหนดเป็นเดือนให้นับ30วันเป็นหนึ่งเดือนถ้ากำหนดเป็นปีให้คำนวณตามปีปฏิทินในราชการมาตรา21วรกสามเมื่อผู้ต้องคำพิพากษาถูกจำคุกครบกำหนดแล้วให้ปล่อยตัวในวันถัดจากวันที่ครบกำหนดมาตรา22วรกหนึ่งโทษจำคุกให้เริ่มแต่วันมีคำพิพากษาแต่ถ้าผู้ต้องคำพิพากษาถูกคุมขังก่อนศาลพิพากษา ให้หากจำนวนวันที่ถูกคุมขังออกจากระยะเวลาจำคุกตามคำพิพากษาเว้นแต่คำพิพากษานั้นจะกล่าวไว้เป็นอย่างอื่นมาตรา22วรรคสองในกรณีที่คำพิพากษากล่าวไว้เป็นอย่างอื่นโทษจำคุกตามคำพิพากษาเมื่อรวมจำนวนวันที่ถูกคุมขังก่อนสาพิพากษาในคดีเรื่องนั้นเข้าด้วยแล้วต้องไม่เกินอัตราโทษขั้นสูงของกฎหมายที่กำหนดไว้สำหรับความผิดที่ได้กระทำลงนั้นทั้งนี้ไม่เป็นการกระทบกระเทือนบทบัญญัติในมาตรา91 มาตรา24วรรคหนึ่งผู้ใดต้องโทษกักขังให้กักตัวไว้ในสถานที่กักขังซึ่งกำหนดไว้อันมีใช่เรือนจำสถานีตำรวจหรือสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวนมาตรา24วรรคสองถ้าศาลเห็นเป็นการสมควรจะสั่งในคำพิพากษาให้กักขังผู้กระทำความผิดไว้ในที่อาศัยของผู้นั้นเองหรือของผู้อื่นที่ยินยอมรับผู้นั้นไว้หรือสถานที่อื่นที่อาจกักขังได้เพื่อให้เหมาะสมกับประเภทหรือสภาพของผู้ถูกกักขังก็ได้ มาตรา24วรรค3ถ้าความปรากฏแก่ศาลว่าการกักขังผู้ต้องโทษกักขังไว้ในสถานที่กักขังตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้นั้นหรือทําให้ผู้ซึ่งต้องพึ่งาพาผู้ต้องโทษกักขังในการดํารงชีพได้รับความเดือดร้อนเกินสมควรหรือมีพฤติการพริเศษประการอื่นที่แสดงให้เห็นว่าไม่สมควรกักขังผู้ต้องโทษกักขังในสถานที่ดังกล่าวศาลจะมีคําสั่ง ให้กักขังผู้ต้องโทษกักขังในสถานที่อื่นซึ่งมีใช่ที่อยู่อาศัยของผู้นั้นเองโดยได้รับความยินยอมจากเจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่ก็ได้กรณีเช่นว่านี้ให้ศาลมีอำนาจกำหนดเงื่อนไขยอย่างหนึ่งอย่างใดให้ผู้ต้องโทษกักขังปฏิบัติและหากเจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่ดังกล่าวยินยอมศาลอาจมีคำสั่งแต่งตั้งผู้นั้นเป็นผู้ควบคุมดูแลและให้ถือว่าผู้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักง,งานตามประมวลกฎหมายนี้ มาตรา25วรกหนึ่งผู้ต้องโทษกักขังในสถานที่ซึ่งกําหนดจะได้รับการเลี้ยงดูจากสถานที่นั้นแต่ภายใต้ข้อบังคับของสถานที่ผู้ต้องโทษกักขังมีสิทธิจะรับอาหารจากภายนอกโดยค่าใช้จ,จ่ายของตนเองใช้เสื้อผ้าของตนเองได้รับการเยี่ยมอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงและรับและส่งจดหมายได้มาตรา25วรกสองผู้ต้องโทษกักขังจะต้องทํางานตามระเบียบข้อบังคับและวินยัยถ้าผู้ต้องโทษกักขังประสงค์จะทํางานอย่างอื่น ก็ให้อนุญาตให้เลือกทําได้ตามประเภทงานที่ตนสมัครแต่ต้องไม่ขัดต่อระเบียบข้อบังคับวินัยหรือความปลอดภัยของสถานที่นั้นมาตรา26ถ้าผู้ต้องโทษกักขังถูกกักขังในที่อาศัยของผู้นั้นเองหรือของผู้อื่นที่ยินยอมรับผู้นั้นไว้ผู้ต้องโทษกักขังนั้นมีสิทธิที่จะดำเนินการในวิชาชีพหรืออาชีพของตนในสถานที่ดังกล่าวได้ในการนี้ศาลจะกำหนดเงื่อนไขให้ผู้ต้องโทษกักขังปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่ก็ได้ แล้วแต่ศาลจะเห็นสมควรมาตรา27ถ้าในระหว่างที่ผู้ต้องโทษกักขังตามมาตรา23ได้รับโทษกักขังอยู่ความปรากฏแก่ศาลเองหรือปรากฏแก่ศาลตามคำแถลงของพนักงานอัยการหรือผู้ควบคุมสถานที่กักขังว่า 1. ผู้ต้องโทษกักขังฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับหรือวินัยของสถานที่กักขัง 2. ผู้ต้องโทษกักขังไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดหรือ 3. ผู้ต้องโทษกักขังต้องขับพิพากษาให้ลงโทษจำคุกศาล อาจเปลี่ยนโทษกักขังเป็นโทษจำคุกมีกำหนดเวลาตามที่ศาลเห็นสมควรแต่ต้องไม่เกินกำหนดเวลาของโทษกักขังที่ผู้ต้องโทษกักขังจะต้องได้รับต่อไปมาตรา28ผู้ใดต้องโทษปรับผู้นั้นจะต้องชำระเงินตามจำนวนที่กำหนดไว้ในคำพิพากษาต่อศาลมาตรา29วร์หนึ่งผู้ใดต้องโทษปรับและไม่ชำระค่าปรับภายใน30วันนับแต่วันที่ศาลพิพากษา ผู้นั้นจะต้องถูกยึดทรัพย์หรืออายัดสิทธิเรียกร้องในทรัพย์สินเพื่อใช้ค่าปรับหรือมิฉะนั้นจะต้องถูกกักขังแทนค่าปรับแต่ถ้าศาลเห็นเหตุอันควรสงสัยว่าผู้นั้นจะหลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าปรับศาลจะสั่งเรียกประกันหรือจะสั่งให้กักขังผู้นั้นแทนค่าปรับไปพลางก่อนก็ได้มาตรา29วรรค2ความในวรรค2ของมาตรา24มิให้นำมาใช้บังคับแก่การกักขัง,งแทนค่าปรับ มาตรา30วรรคหนึ่งในการกักขังแทนค่าปรับให้ถืออัตรา500บาทต่อ1วันและไม่ว่าในกรณีความผิดกระทงเดียวหรือหลายกระทงห้ามกักขังเกินกำหนด1ปีเว้นแต่ในกรณีที่ศาลพิพากษาให้ปรับตั้งแต่2 0,000นบาทขึ้นไปศาลจะสั่งให้กักขังแทนค่าปรับเป็นระยะเวลาเกินกว่า1นปีแต่ไม่เกิน2ปีก็ได้มาตรา30วรรคสองในการคำนวณระยะเวลานั้นให้นับวันเริ่มกักขังแทนค่าปรับรวมเข้าด้วย และให้นับเป็น1วันเต็มโดยไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนชั่วโมงมาตรา30วรรามในกรณีที่ผู้ต้องโทษปรับถูกคุมขังก่อนสาลพิพากษาให้หักจำนวนวันที่ถูกคุมขังนั้นออกจากจำนวนเงินค่าปรับโดยให้ถืออัตรา500บาทต่อหนึ่งวันเว้นแต่ผู้นั้นต้องคำพิพากษาให้ลงโทษทั้งจำคุกและปรับในกรณีเช่นว่านี้ถ้าจะต้องหักจำนวนวันที่ถูกคุมขังออกจากเวลาจำคุกตามมาตรา22ก็ให้หักออกเสียก่อน เหลือเท่าใดจึงให้หักออกจากเงินค่าปรับมาตรา30วรรคสี่เมื่อผู้ต้องโทษปรับถูกกักขังแทนค่าปรับครบกําหนดแล้วให้ปล่อยตัวในวันถัดจากวันที่ครบกําหนดถ้านําเงินมาชําระค่าปรับครบแล้วให้ปล่อยตัวไปทันทีมาตรา32ทรัพย์สินใดที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าผู้ใดทําหรือมีไว้เป็นความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้นไม่ว่าเป็นของผู้กระทําความผิดและมีผู้ถูกลงโทษตามคาบิป่าษาหรือไม่ มาตรา33วรรคหนึ่งในการรื้ทรัพย์สินนอกจากศาลจะมีอำนาจริบตามกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้วให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์สินดังต่อไปนี้อีกด้วยคือ 1. ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดหรือ 2. ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มาโดยได้กระทำความผิดมาตรา33วรรคสองเว้นแต่ทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของผู้อื่นซึ่งมีได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด มาตรา34บรรดาทรัพย์สิน1ซึ่งได้ให้ตามความในมาตรา143มาตรา144มาตรา147ม,ม,มาตรา150มาตรา167มาตรา2 0 1หรือมาตรา2 0 2หรือ2ซึ่งได้ให้เพื่อจูงใจบุคคลให้กระทําความผิดหรือเพื่อเป็นรางวัลในการที่บุคคลได้กระทําความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้นเว้นแต่ทรัพย์สินนั้นเป็นของผู้อื่นซึ่งมิได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทําความผิดมาตรา38 โทษเป็นอันระงับไปด้วยความตายของผู้กระทําความผิดมาตรา39วิธีการเพื่อความปลอดภัยมีดังนี้ 1. กักกัน 2. ห้ามเข้าเขตกำหนด 3. เรียกประกันทันบน 4. คุมตัวไว้ในสถานพยาบาล 5. ห้ามการประกอบอาชีพบางอย่างมาตรา51ในการเพิ่มโทษมีให้เพิ่มถึงขั้นประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกเกิน50ปีมาตรา52 ในการลดโทษประหารชีวิตไม่ว่าจะเป็นการลดมาตราส่วนโทษหรือลดโทษที่จะลงให้ลดดังต่อไปนี้ 1. ถ้าจะลด1ใน3ให้ลดเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต 2. ถ้าจะลดเกินหนึ่งให้ลดเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่25ปีถึง50ปีมาตรา53ในการลดโทษจำคุกตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นการลดมาตราส่วนโทษหรือลดโทษที่จะลง ให้เปลี่ยนโทษจำคุกตลอดชีวิตเป็นโทษจำคุก50ปีมาตรา54ในการคำนวณการเพิ่มโทษหรือลดโทษที่จะลงให้สารตั้งกำหนดโทษที่จะลงแก่จำเลยเสียก่อนแล้วจึงเพิ่มหรือลดถ้ามีทางการเพิ่มและการลดโทษที่จะลงให้เพิ่มก่อนแล้วจึงลดจากผลที่เพิ่มแล้วนั้นถ้าส่วนของการเพิ่มเท่ากับหรือมากกว่าส่วนของการลดและสารเห็นสมควรจะไม่เพิ่มไม่ลดก็ได้มาตรา55 ถ้าโทษจำคุกที่ผู้กระทำความผิดจะต้องรับมีกำหนดเวลาเพียง3เดือนหรือน้อยกว่าศาลจะกำหนดโทษจำคุกให้น้อยลงอีกก็ได้แต่ถ ah ้าโทษจำคุกที <th <th ่ผู้กระทำความผิดจะต้องรับมีกำหนดเวลาเพียง3เดือนหรือน้อยกว่าและมีโทษปรับด้วยศาลจะกำหนดโทษจำคุกให้น้อยลงหรือจะยกโทษจำคุกเสียคงให้ปรับแต่อย่างเดียวก็ได้มาตรา56วรรคหนึ่งผู้ใดกระทำความผิดซึ่งมีโทษจำคุกหรือปรับ และในคดีนั้นสารจะลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปีไม่ว่าจะลงโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตามหรือลงโทษปรับถ้าปรากฏว่าผู้นั้น 1. ไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อนหรือ 2. เคยรับโทษจำคุกมาก่อนแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหโดโทษหรือเป็นโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือ 3. เคยรับโทษจำคุกมาก่อนแต่ผนโทษจำคุกมาแล้วเกินกว่า5ปีแล้วมากระทำความผิดอีก โดยความผิดครั้งหลังเป็นความผิดที่ได้กระทําโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษและเมื่อศาลได้คํานึงถึงอายุประวัติความประพฤติสติปัญญาการศึกษาอบรมสุขภาพภาวะแห่งจิตนิสัยอาชีพและสิ่งแวดล้อมของผู้นั้นหรือสภาพความผิดหรือการรู้สึกความผิดและพยายามบรรเทาผลร้ายที่เกิดขึ้นหรือเหตุอื่นอันควรปราณีแล้วศาลจะพิพากษาว่าผู้นั้นมีความผิดแต่รอการกำหนดโทษหรือกำหนดโทษ แต่รอการลงโทษไว้ไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุกหรือปรับอย่างหนึ่งอย่างใดหรือทั้งสองอย่างเพื่อให้โอกาสกลับตัวภายในระยะเวลาที่ศาลจะได้กำหนดแต่ต้องไม่เกิน5ปีนับแต่วันที่สาพิภากษาโดยจะกำหนดเงืเ่อ,อ,น,น,อไไ 2, นไขเพื่อคุมความประพฤติของผู้นั้นด้วยหรือไม่ก็ได้มาตรา56วรสองเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติของผู้กระทำความผิดตามว 1, ารรหนศาลอาจกำหนดข้อเดียวหรือหลายข้อตามควรแก่กรณีได้ดังต่อไปนี้ หนึ่งให้ไปรายง,งานตัวต่อเจ้าพนักง,งานที่สารระบุไว้เป็นคร,คราวเพื่อเจ้าพนักง,งานจะได้สอบถามแนะนําช่วยเหลือหรือตักเตือนตามที่เห็นสมควรในเรื่องความประพฤติและการประกอบอาชีพหรือจัดให้กระทํากิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ 2. ให้ฝึกหัดหรือทํางานอาชีพอันเป็นกิจจะละนะักษณะ 3. ให้ละเว้นการคบหาสมาคมหรือการประพฤติใดอันอาจนําไปสู่การกระทําความผิด ในทำนองเดียวกันอีก 4. ให้ไปรับการบำบัดรักษาการติดยาเสพติดให้โทษความบกพร่องทางร่างกายหรือจิตใจหรือความเจ็บป่วยอย่างอื่นณนะสถานที่และตามระยะเวลาที่ศาลกำหนด 5. ให้เข้ารับการฝึกอบรมณนะสถานที่และตามระยะเวลาที่ศาลกำหนด 6. ห้ามออกนอกสถานที่อยู่อาศัยหรือห้ามเข้าในสถานที่ใดในระหว่างเวลาที่ศาลกำหนด ทางนี้จะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์อื่นใดที่สามารถใช้ตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางด้วยก็ได้ 7. ให้จดใช้ค่าสินหม่ทดแทนหรือเยียวยาความเสียหายโดวยวิธีอื่นให้แก่ผู้เสียหายตามที่ผู้กระทำความผิดและผู้เสียหายตกลงกัน 8. ให้แก้ไขฟื้นฟูหรือเยียวยาความเสียหายที่เกิดแก่ทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมหรือชดใช้ค่าเสียหายเพื่อการดังกล่าว 9. ให้ทำทันบนโดยกำหนดจำนวนเงินตามที่ศาลเห็นสมควรว่าจะไม่ก่อเหตุร้ายหรือก่อให้เกิดภัยอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สิน 10. เงื่อนไขอื่นๆตามที่ศาลเห็นสมควรกำหนดเพื่อแก้ไขฟื้นฟูหรือป้องกันมิให้ผู้กระทำความผิดกระทำหรือมีโอกาสกระทำความผิดขึ้นอีกหรือเงื่อนไขในการเยียวยาผู้เสียหายตามที่เห็นสมควรมาตรา56วรรา3เงื่อนไขาตามที่ศาลได้กำหนดตามความในวรรคสองนั้น ถ้าภายหลังความปรากฏแก่ศาลตามคำขอของผู้กระทำความผิดผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้นั้นผู้อนุบาลของผู้นั้นพนักง,งานเนการหรือเจ้าพนักง,งานว่าพฤติการที่เกี่ยวเกี่ยวกับการควบคุมความประพฤติของผู้กระทำความผิดได้เปลี่ยนแปลงไปเมื่อศาลเห็นสมควรศาลอาจแก้ไขเพิ่มเติมหรือเพิกถอนข้อหนึ่งข้อใดเสียก็ได้หรือจะกำหนดเงื่อนไขข้อใดตามที่กล่าวในวรรคสองที่ศาลยังมีได้กำหนดไว้เพิ่มเติมขึ้นอีกก็ได้ หรือถ้ามีการกระทำผิดทานบนให้นำบทบัญญัติมาตรา47มาใช้บังคับโดยอนุโลมมาตรา58วรรคหนึ่งเมื่อความปรากฏแก่ศาลเองหรือความปรากฏตามคำถแถลงของโจทหรือเจ้าพนักง,งานว่าภายในเวลาที่ศาลกำหนดตามมาตรา56ผู้ที่ถูกศาลพิพากษาได้กระทำความผิดอันมิใช่ความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลังหุโทษและศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกสำหรับความผิดนั้นให้ศาล ที่พิพากษาคดีหลังกำหนดโทษที่รอการกำหนดไว้ในคดีก่อนบวกเข้ากับโทษในคดีหลังหรือบวกโทษที่รอการลงโทษไว้ในคดีก่อนเข้ากับโทษในคดีหลังแล้วแต่กรณีมาตรา58วรรค2แต่ถ้าภายในเวลาที่ศาลได้กำหนดตามมาตรา56ผู้นั้นมิได้กระทำความผิดดังกล่าวมาในวรรคแรกให้ผู้นั้นพ้นจากการที่จะถูกกำหนดโทษหรือถูกลงโทษในคดีนั้นแล้วแต่กรณี